ได้เวลาปล่อยรถเร็วอุบลราชธานี 139 ออกจากดอนเมืองแล้วนะครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเพราะต่อเป็นที่โดยสารขณะขบวนรถเคลื่อนอยู่ในชานชาลา สถานีต่อไปอยู่รับผู้โดยสารรังสิต ตลอดปลายทางอุบลราชธานีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการคืนเงินและเปลี่ยนแปลงตั๋วโดยสารตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ดังนี้ การคืนเงินต้องคืนก่อนขบวนรถออกไม่น้อยกว่า 3 ชั่วโมง หักไว้ 70% ของราคาตั๋ว การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง เปลี่ยนได้ไม่จำกัดครั้ง ก่อนรถออก 1 วันเดินทาง คิดค่าธรรมเนียมเป็น 50% ก่อนรถออก 2 วันเดินทาง คิดค่าธรรมเนียมเป็น 30% ก่อนรถออก 3 วันขึ้นไป คิดค่าธรรมเนียมเป็น 20% ต้องทำการเปลี่ยนแปลงก่อนรถออกจากต้นทางของตั๋วโดยสารของท่านไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ
โปรดทราบ การรถไฟได้เปลี่ยนแปลงการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าเป็น 90 วัน ได้แก่ ขบวนรถด่วนพิเศษ และขบวนรถเร็ว และขบวนรถพิเศษนำเที่ยว เพื่อสิทธิประโยชน์ในส่วนอื่นๆ โปรดนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทางของตนเอง มาติดต่อซื้อตั๋วจองตั๋วล่วงหน้า ได้ที่สถานีนะครับ หากผู้โดยสารมีข้อสงสัยให้ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่รถไฟ หรือได้ที่สถานี โปรดทราบสำหรับรถเที่ยวล่องกรุงเทพเที่ยวต่อไปรถ